วันนี้กลับมาพบกับแจงแล้วนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้จ้าคะแจงจะพามาดูรุ่นรถนะคะ ที่เรากำลังรอส่งมอบนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น FX4 MAX นะคะ ราคาตั้งจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นสีพิเศษนะคะ สี limited นะคะ ตัวสีเทาอ่าแลมโบตัวนี้จะเพิ่มสีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้นะคะอ่าลูกค้าสั่งแต่งนะคะ เป็นชุดอ่ากันชนหน้า Hamer นะคะ เป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะ แล้วก็อ่ามีการเปลี่ยนตัวกระจังหน้านะคะ เป็นฟอนต์ F O R D นะคะ ตัวนี้อ่าเลือกเป็นสีแดง สีแดงตัดดำนะคะ เพื่อให้อ่าเข้ากับตัวกระจังหน้า Hamer ชุดนี้นะคะ แล้วก็อ่าในส่วนของตัว ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ จะเป็นอ่าแม็กไซส์ สอง สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นอ่าเป็นแม็กของโรงงานพร้อมยางอ่า บี เอฟ Goodrich นะคะ แล้วก็ตัวอ่ากันชนด้านข้างนะคะ อันนี้จะเป็นกันชนเดิมนะคะ เหมาะกับการลุยตะกุยอ่าถ้าตะกุยดินนะคะ ก็จะสามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ตัวที่แจ้งเสริมเพิ่มเติมให้กับอ่าทางลูกค้านะคะ ก็จะเป็นตัวอ่า คิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือจับนะคะ ให้อ่าเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัว ตัดกับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ อันนี้ตัว roll bar ก็จะเป็น roll bar เดิมมากับรุ่นอ่ามาเดิมโรงงานอยู่แล้วนะคะ จะเป็นอ่า roll bar ขายาวพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ที่แจงอ่าแต่งเสริมเพิ่มเติมให้กับทางคุณลูกค้านะคะ ก็จะมีตัวอ่าไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตัว C นะคะ แล้วก็จะมีตัวอ่ากันชนท้ายเป็นกันตัวเป็นกันชนท้ายของ Hamer เหมือนกันนะคะ เพื่อให้เข้ากับอ่าตัวกันชนเหล็กด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีอ่าเป็นตัวครอบฝาท้ายนะคะ เป็นอ่าฟอนต์ F O R D สีดำตัดแดงนะคะ ให้เข้ากับตัวอ่ากระจังด้านหน้านะคะ อันนี้ก็คืออ่าลักษณะการแต่งโดยรวมนะคะ ที่เราอ่าแต่งเติมเสริมหล่อให้กับทางคุณลูกค้านะคะ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นกันมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สาม นะคะ หรือที่ Line ไอ ดี อ่าตังตินหกสาม นะคะ T U N G T I N หกสาม เดี๋ยวอ่าท้ายคลิปนะคะแจงจะทิ้งรายละเอียดอ่าช่องทางการติดต่อไว้ให้กับทางคุณลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดทางคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ เดี๋ยวอ่าคลิปนี้แจงขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเรามาอ่า ติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ว่าแจงจะมีรุ่นรถรุ่นไหนนะคะ มาให้กับคุณลูกค้าได้ติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ